ก่อนจะปลุกเธอปลุกตัวเองก่อน ฟังนะประกาศประกาศนะท่านทั้งหลายจงตื่นหูแตกอะ หูแตกอะ ช่วยด่าปลุกทีครับตื่นจะนอนกินบ้านกินไปถึงไหนฮะตื่น ทีมงานบอกว่าลองวิธีนี้เผื่อฮันนี่จะตื่นลองเป่าหู <laughs> เป่าแบบนี้ ตื่นได้แล้วนะคะ ตื่นได้แล้วนะคะทุกคน ตื่นได้แล้วนะ ไม่ได้กล่อมนอน เอ้ยอันนี้ปลุก ตื่นได้แล้วตื่นมาเล่นวาโลด้วยกันไหมตื่นนะ ตื่นนะคะ ถ้าไม่ตื่นจะกัดนะคะจะกัดนะคะ งำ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 ถ้าไม่ตื่นจะกัดเลยนะคะงาม ถ้าไม่ตื่นจะกินอย่างอื่นนอกจากแก้มแล้วนะจะมุดผ้าห่มแล้วนะจะมุดผ้าห่มแล้วนะคะงาบ มุดผ้าห่มไปก่อนไง เดี๋ยวจะลุกไม่ได้นะครับไม่ใช่ว่าลุกตั้งแต่ ยังไม่มุดหรอกค่ะปกติมันจะลุกปกติมันจะลุก มันมีอันนึง ที่พี่ทีมงานคิดให้ มันบอกว่าจะดีเหรอคะ ทีมงานบอกว่า นอกจากวีแล้วน่ะ ลองอ้อนแบบน้องแมวเผื่อฮันนี่จะตื่น อ้อนแบบน้องแมว น้องแมวต้องร้องไงอ่ะเมียวเหรอแล้วจะพูดเป็นภาษาแมวยังไงอ่ะตื่นได้แล้วนะหนู ตื่นมาให้อาหารเปียกเขาก่อน เมียว ไม่ตื่นหรอเมียว ไม่ตื่นหรอคะเมียว ตื่นได้แล้วค่ะเมียวโตทับนี่แน่ นี่แน่ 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 ตื่นได้แล้วไม่อยากเป็นแมวแล้ว ไม่ ตื่นยังครับ เขารับหน้าที่มาปลุกเธอไม่ใช่เธอปลุกเขาหน้าสั่นเลยเมื่อกี้ไม่น่าตื่นก่อนเลยอ่ะ คือตื่นก่อนกะให้ตัวเองตื่นเต็มที่ไงจะได้มาวีนได้แบบ เต็มที่ไงวีนอันนี้ได้เต็มที่แต่ปาบเลยตื่นมาแล้วก็หิวเฉย น้องฮันนี่ น้องฮันนี่ครับ น้องไงน้องเธอไงน้องเธอน่ะถามว่าน้องเธอตื่นยัง น้องฮันนี่ตื่นยัง <laughs> น้องของเธอล่ะน้องของเธอล่ะ อย่าเป็นลูกคนเดียวไม่มีน้องชายหมดยังไงดีครับคนนี้ ไม่มีน้องชายจริงเหรอคะ มีมั้งคะมีมั้งคะ